เอาใหม่เอาใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่เผื่อเมื่อกี้มันฟุกขอมือใหม่ขอมือใหม่ขอมือใหม่ใครสอนเอาขอมือเฮ้ย เฮ้ยขอมือได้ใครสอนเอาปากต้องขยับด้วยลูกเวลาหนูพูดปากต้องขยับด้วยเอาใหม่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 เวลาพูดปากต้องขยับด้วยมันนี่เอาเอาพูดเอาพูดพูดพูด ไม่ได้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  สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ วุ่นวาย สตอรี่ Channel นะจ๊ะ happy ไม่ออกเลย คือไม่อยู่บ้านมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์กลับมาถึงบ้านแล้ว แต่ว่ามีข่าวร้ายอ่ะ หลังจากที่กลับมา เมื่อคือปกติเป็นคนไม่ค่อยออกจากบ้านนะทุกคนอยู่กับน้องหมาทุกวัน แล้วไปไปแค่เนี้ย ไปแค่นี้เองอ่ะ กลับมาหมาหายไปสองตัวทุกคน ผมเศร้าเลยแบบว่า คือแบบ จะบอกพี่เขาว่าพี่อย่าเพิ่งมาเอาได้ไหมคือมันก็ไม่ได้เพราะพี่เขากลัวว่ากรุงเทพจะล็อกดาวน์เขาเลยต้องรีบเดินทางเพื่อมาเอาน้องกลับไปก่อนนะครับ ส่วนพี่นุ้ยก็มาเอาไปแล้วว่าโหบ้านน้องข้าวต้มอ่ะทุกคนซึ่งแบบ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เห็นแบบเห็นเห็นเห็นบาสส่งวิดีโอมาให้ส่งรูปมาให้ก็แบบโหเศร้ามากนะวันนี้ดูมีคนฝ่ายต้อนรับดูฝ่ายต้อนรับ ฮัลโหล ฝ่ายต้อนรับงงงงงงว่าจ้าเห็นแต่งงมาแต่เสจริงมาแต่เส เฮ้ยดูคิดฮอดไป มาคิดฮอดน่าสู้กันได้สองตัวเดีย
A few moments later.
ฮัลโหล ปักเปิกปักเปิกข้าวแฉกอากาแฉกคิดถึงตั้งเลยคิดถึงตั้งเลยคิดถึงตั้งเลยอู้มีเบบีน้อยมารับด้วย โอ้โอ้คิดถึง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 โอ้ดูดูมันเดินมารับกันเข้าบ้านไม่ได้เลย เข้าบ้านไม่ได้เปิดประตูให้หน่อยไปเอากุญแจมาเปิดให้หน่อยป๊าด ถึงนะมานี่มานี่โอ้คิดถึงคิดถึงลูกคิดถึงคิดถึงคิดถึงเหมือนกันที่คิดถึงคิดถึงคิดถึงระวังลูกระวังลูกระวังอ้าวอ้าว สองมือเอ้ยสี่มือ สี่มือเป็นขนาดนี้ มานี่มานี่มานี่โอ้คิดถึงคิดถึงแล้วหมาน้อยล่ะหายเหรอ ไม่ครบเหรอ
หายไปสอง
บอกบอกบอกเพื่อนว่า
ข้าวข้าวต้มมัดมาเอาตัวหนึ่ง
บอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งมาเอาเพื่อนเพื่อนกระยานเพื่อนออกมาบ่ได้เนาะมันสิล็อกดาวน์
บ่ได้
มามามาหาหน่อยมาหาหน่อย คิดถึงไหมคิดถึงโอ้เมียน่ารักมากเลยไม่เจอแค่สี่วันดูสิ น่ารักมากเลยทุกคนไหนไหนไหนอยู่ไหนมีใครมาตายแล้วมีใครมาตาย ไอ้วัวไอ้วัวมานี่ไอ้วัวมานี่เออเออหกจะเหลือแค่หกตัวใช่ไหมเออหนูลูกเอารักสวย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 เออเหลือแค่หกตัวจะเหลือแค่หกตัวรักษาด้วยรักษาด้วยรักษาด้วยเหลือแค่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้เหลือแค่หกตัว โอ้คิดถึงลูกคิดถึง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 แม่แม่เบิ้งมันแม่เอาของมานี่ คิดถึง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 แม่เบิ้งแม่เบิ้งโอ้คิดถึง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 ไอ้คิดถึงมั่งไอ้ดำคิดถึงมั่งคิดถึงเอาปกติคิดถึงเอาจ้า เล่นน้ำ
เหรอ
โอ้ตาสองสีแม่สีเขียวกับสีฟ้า สีเขียวกับสีฟ้า
รู้สึกรู้สึกรู้สึกผิดแต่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 
เล่นน้ำเล่นน้ำเขากินนะเล่นน้ำแม่งบอกพอเข้าเดี๋ยวคืออ้วนคืออ้วนคือไงแท้ของไผ่นี่ของไผ่นี่คืออ้วนคือไงแท้
อาหารเหมือนอีกแล้ว
หูตาโคตรสวยเลย แม่มึงสีมาเอาตอนไหนนี่เฮ้ย คือเมื่อนแท้โตเจียงน้ำนี่
ของไผ่เนี่ยของไผ่
เฮ้ย
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานอะไรนะข้าวข้าวตู เมื่อวานข้าวตู
ทุกคนดูนี่ อือหือ อือหือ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  เรา คิดถึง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 เขาสากเขาสากเขาสากสากสากมาคิดถึงพ่อหน่อยคิดถึงพ่ออีกคิดถึงพ่ออีกคิดถึงพ่ออีกคิดถึงพ่อ ของพ่อเอง คิดฮอดว้ายคิดฮอดจริงคิดฮอดคิดฮอดไปใส่มาเก็บไปใส่มาได้คิดฮอดคืออย่างนี้ล่ะ อย่าเศร้าหยอกเศร้าหยอกกัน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  เศร้าหยอกกัน งิง งิง อันงิงคิดฮอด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 แกไม่ใส่มาคิดฮอดด้วยกันโอ้บักเขาเจ้าคิดฮอดคิดฮอดมึงแม่เก่งกูคิดฮอดมึงแต่กูพากเสียงมึงบ่ได้แม่บักเขาเจ้ากูเสียจังไหนล่ะกูรอบ่แบงกูเสียเสียงมึงบ่ได้เอออย่าดมหำนะอย่าดมหำอย่าดมหำแล้วคิดฮอดทางนี้นี่คิดฮอดปิดพัดลมกันลมสีขาว โอ้ยคิดฮอดแม่คิดฮอดบักคักเลยคิดฮอดนี่นี่ใครคิดถึงใครคิดถึงมีใครคิดถึงไหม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 หนูคิดถึงแล้วลูกคิดถึงแล้วคิดถึงคิดถึงแล้วคิดถึงคิดถึงมากไหมลูกคิดถึงมากไหมคิดถึงมากไหมไอ้เต้าวัวเต้าวัวเต้าวัวคิดถึงคิดถึงเต้าวัวคิดถึงเต้าวัวคิดถึงเต้าวัวมานี่มานี่มานี่คิดถึงจ้าคิดถึงจ้าคิดถึงจ้าโอ้ยโอ้ยชิชิมันโดดขึ้นมาได้ด้วยคิดถึงเต้าวัวคิดถึงเต้าวัวเต้าวัวอย่าทำเขาลูกน้องไม่เด็กเรียบร้อยเลยคิดถึงเต้าวัวคิดถึงเต้าวัวคิดถึงเต้าวัวว้ายคิดฮอดเต้าวัวคิดฮอดเต้าวัวคิดฮอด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 เต้าวัวคิดฮอดเต้าวัวคิดฮอด เออมันมันยางเอาเบิ่งหนาเก่ง ใส่ไปอ้าอย่ากัดเขา บอส ขึ้นคล่อมหลังเลยเหรอลูก คิดถึงมาคิดถึงคิดถึงน้ำตาลมาคิดถึงน้ำตาลคิดฮอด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 คิดฮอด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 หนูกับคิดฮอดเก่งแค่นี้เนี่ยหนูเต้าวัวน่ารักน่ารักเนี่ยน่ารักขึ้นอย่างนี้นะ โอ้ทุกคน คิดถึงคิดถึงมันเคี้ยวมากมันหมันเคี้ยวมากมันเคี้ยวมากมันเคี้ยวไหมมันเคี้ยวมันมันเคี้ยวอ้ายโอ๊ยกัดมือเก่งก็ปล่อยแห้งเดี๋ยวว่าหนูตีร่างกายไงหลังแน่น่ะ โอ้กัดแล้ว กัดแล้วไหนดูฟันหน่อยชี้ไม่เจอกันสี่วันไหนดูฟันหน่อยไม่เจอกันสี่วัน ไม่สี่วันได้ไงสามวันชีสามวันชีเอ๊ะไหนดูชี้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 ขอขอขอดูฟันหน่อยขอดูฟันขอดูฟันเฉยๆเอ้ยขอขอเบิ้งแควแควแควนี่ไหมแควขอเบิ้งแควอย่ามาหายิงแควหนูดิอ้า เออกูเจ็บ อะไรล่ะอะไรล่ะไอ้ดำอะไรดำขอมือดำขอมือดำขอมือขอมือ ขอมือก่อนลูกขอมือก่อนดำขอมือ เอ้ยขอมือมา ไอ้ขอมือได้ด้วย
เจ้าน่ารักเขา
เอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ใครสอนใครสอนไม่ไม่เอาใหม่ มึงขอมือหรือมึงสิกัดกูรู้เด้มึงสิกัดบอมึงสิกัดบอ
เฮ้ยหนูขอกัดนะเห็นเห็นเห็นมันกำลังคันเขียวแม่ตอนนี้เห็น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 
จะกัดลูกมือมือเก่งขมขมมีแต่เกี่ยวเองกับหัว
กินเต็มที่แล้วเมื่อกี้บอกซาพอว่าว่ายุมันขิวขิว
เอาใหม่เอาใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่เผื่อเมื่อกี้นั่นฟุกขอมือใหม่ขอมือใหม่ขอมือใหม่ใครสอนเอาขอมือเอ้ย เฮ้ยขอมือได้ใครสอนเอาขอเจ้าดิ
ใครสอนหนูลูกหนูขอมือได้หนูขอมือได้โอ้ยขอมือได้แล้ว
ทุกคนน้องน่ารักมากเลยน้องขอมือได้เรียบร้อยแล้วอืมถ้าไปเนี่ยเก่งร้องไห้ตายห่าเลยเนี่ยอืมสองตัวนั้นบ่เห็นก็เลยทำใจได้ อืมในบ้างนั้นเนี่ย หน้ามันเหมือนไซบีเรียนเลย
ถ้าหนูเป็นไซบีเรียนสิให้หนูคือหมาป่าสิว่าหมาป่าก็คือหนูนี่แหละ
เฮ้ย เอออันนี้ขอมือด้วยนะเรียนมากัดเขานี่มึงเรียนมากัดเขานี่ขอมือเดี๋ยวบอเรียนมากัดเขานี่ขอมือ ไว้ ไว้ดู ดูเด้อดูเด้อมึงคือดูแท้มึงคือดูแท้ กัดมาเลยลูกกัดมาเลยกัดมาเลยกัดมาเลยกัดมันกัดมัน บ่ให้กินดอกกูบ่ให้มึงกินมึงเฮากูกูบ่ให้กิน บ่ให้กินขอมือบ่ให้กิน ขอมือบ่ให้กินขอมือ <laughs> บ่ให้กินขอมือไม่ขอมือก่อนค่อยกินหนึ่งสองหันมาขอมือก่อน โอ้ยขอมือก่อนจังกิน ขอมือก่อนลูกขอมือขอมือ ขอมือก่อนค่อยกินอ่ะหนึ่งสองขอมือ โอ้ย
พ่อพ่อขอมือสากนี่
เขาสากเขาสากสากขอมือหน่อยลูกสากขอมือสากขอมือเออ
สากสลาดที่สุดเลยพอจากร่างก็อย่างนี้สากกระฉลาดพร้อมเอ้ยให้เห็นเนี่ยแอกคือขมแถมมีแต่แอลกอฮอล์ได้นี่นะ
โอ้หอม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 
A few moments later.
ไม่มีใครน่ารักเท่าลูกสากผมแล้วนะครับทุกคนคือข้าวสากเป็นที่หนึ่งในใจพ่อเสมอนะครับข้าวสากก็คือข้าวสากคือลูกที่ดีที่สุดอยู่แล้วแล้วก็เป็นไซบีเรียนตัวแรกที่ตัวเดียวที่รักได้ขนาดนี้แล้วก็ฉลาดขนาดนี้อ่ะสาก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 ปิดกล้องให้พ่อหน่อยลูกสากปิดกล้องให้พ่อหน่อย
เอ๊ะกินก่อนกินก่อนแล้ว
อ่ะสากปิดกล้องสากปิดกล้องสากปิดกล้อง อ่ะสากปิดกล้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พี่น้องค่ะพี่น้องมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะพี่น้องเด้อแล้วจากสีมาเอาความน่ารักของอีเลยนะ
อ้ายอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แล้วจากที่เอาความน่ารักของอีเลยมาให้ทุกคนมองอีกนะพี่น้องเด้อ
ปากต้องขยับด้วยลูกเวลาหนูพูดปากต้องขยับด้วยเอาใหม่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 เวลาพูดปากต้องขยับด้วยมันนี่เอาเอาพูดเอาพูดพูดพูด
ไม่ได้พี่น้องมาคลิปนี้ เวลาพี่น้องกดติดตามคลิปมันก็สิไปเด้งอยู่หน้าฟีดจะรีบกดติดตามนะพี่น้องเด้อ
เอาปากเอาปากเอาปากดีๆไปแล้ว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 
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อไปเลยเด้อสัก
ไปแล้วได้พี่ดักเด้อ